สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็วันนี้นะคะเราก็จะมา ศึกษาพระวจนะด้วยกัน ก็คือสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว 5 ครั้งที่ได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องคริสตจักรนะคะ ก็หวังว่าพี่น้องก็ ฉ่ำเลยอ่านพระคัมภีร์กันอย่างฉ่ำปอดเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าเห็นถึงเขาเรียกว่าอะไรน้ำพระทัยพระเจ้าที่มีต่อคริสตจักรนะคะว่าคริสตจักรไม่ได้หมายถึงอาคารไม่ได้หมายถึงองค์กร แต่ว่าหมายถึงเราทุกคนที่อยู่ร่วมกันทรงเรียกมาอย่างมีวัตถุประสงค์นะคะ สิ่งที่จะแบ่งปันต่อไปในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักข้อเชื่อพื้นฐานเลยค่ะ ก็คือจะค่อยๆแบ่งปันนะคะทั้งนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ในการที่จะเลือก หลักข้อเชื่อพื้นฐานมาแบ่งปันเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าพี่น้องหลายคนเนี่ยมีโอกาสแบ่งปันข่าวประเสริฐ แล้วก็บางทีหลายๆครั้งอ่ะเราอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบ่งปันจากประสบการณ์ชีวิต หรือว่าแบ่งปันในเรื่องที่ยาก จนกระทั่งแบบทำให้พี่น้องที่เขากำลังเปิดใจต้อนรับพระเยซูเนี่ยเขา มองข้ามเรื่องพื้นฐานไปอะค่ะก็เลยเลือกเรื่องเหล่านี้มาเพื่อที่พี่น้องจะไปแบ่งปันต่อนะคะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะก็จะเป็นเหมือน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรช่วงพักเบรกนะคะก่อนที่เข้าไปสู่หลักข้อเชื่อนั้นนะคะอันเนี้ย คืออ่านเองได้เองใช่แล้วก็แบบรู้สึกว่า เราอยากจะใช้เวลาในการศึกษาเรื่องนี้ ซึมซับ ว่า พระเจ้ามีพระประสงค์ยังไงนะคะก็จะแบ่งปันเรื่องภรรยาที่ฉลาดค่ะแต่ว่าสามีก็ฟังด้วยได้นะคะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะซึ่งเป็นคู่มือแห่งชีวิตมีคำแนะนำในทุกด้านทุกแง่มุมสำหรับการดำเนินชีวิตอยู่ในพระวจนะของพระองค์จริงๆสรรเสริญพระเจ้าเป็นหนังสือที่เป็นคู่มือในการใช้ชีวิตบนโลกนี้เพื่อเตรียมเราไปสู่อนาคตคือสวรรค์บั้นปลายขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาและความเข้าใจในการที่จะเดินติดตามพระเจ้าแล้วก็ ถวายเกียรติพระเจ้าในทุกแง่มุมของชีวิตด้วยขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน เมนเท่าที่มองนะคะทุกคน ยกเว้นฟุกและ เสลา <laughs> และพี่ไอโฟนทุกคนแต่งงานหมดแล้วนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันเลยแล้วกันนะคะสดุดีบทที่19ข้อ14ค่ะบ้านกับทรัพย์ สมบัติเป็นมรดกจากบิดาแต่ภรรยาที่ฉลาดมาจากพระยาเวห์เอเมนไหมคะเอเมนเราภรรยาอาเมนด้วยกันค่ะอาเมน <laughs> ฮาเลลูยา เราฉลาดใช่ไหมคะพอดีเนี่ย พออ่านข้อนี้ปั๊บเอ้ย เราฉลาดจริงป่ะ <laughs> เราฉลาดตามมุมมองตามสายตาของพระเจ้าเปล่า ความฉลาดมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าอะไร เรียนหนังสือเก่งใช่ไหมคะหรือว่าเรียนหนังสือเยอะหรือทำกับข้าวเก่งหรือว่าแก้ปัญหาเก่งใช่ไหมในทางพระเจ้าเนี่ยความฉลาดคืออะไรอันเนี้ยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเหมือนแบบกระจกที่สะท้อน ตัวเราเองอะไรเงี้ยนะคะทีนี้เนี่ยค่ะเพราะว่าอะไรคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะได้แต่งงาน <laughs> ถ้าเกิดเรามองในเชิงสังคมศาสตร์เนี่ยค่ะครอบครัวเนี่ยเป็นหน่วยที่สำคัญสำหรับสังคมใช่ไหมการที่คนคนหนึ่งอ่ะจะเป็นพรแก่สังคมหรืออาจจะเป็นภาระของสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากครอบครัวนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกหลานได้รับการเลี้ยงดูที่ดีมีรากฐานของความคิดและจิตใจที่ดีงามเนี่ยเขาก็จะเป็นพระพรกับสังคมได้นะคะวันนี้ถ้าเกิดว่าสามีดีภรรยาน่ารักลูกๆเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่บ้านนั้นจะเป็นยังไงคะ ดีงามใช่ไหมแบบว่า แบบคนมองมาก็ชื่นใจโอ้ลูกบ้านนี้เขาดีเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสามีเป็นคนเห็นแก่ตัว โหดร้ายขาดความรับผิดชอบภรรยาเป็นคนจับจด หมกมุ่นกับเรื่องการแต่งตัวฟุ่มเฟือยเกียจค้านจู้จี้ขี้บ่นไม่ดูแลงานบ้านส่วนลูกก็ไม่เชื่อฟังวันๆเอาแต่เที่ยวติดเกมซิ่งรถคบเพื่อนชั่วและยาเสพติดจะเป็นไงคะ
พัง
เราก็เห็นบทเรียนในสังคมเนาะแต่ว่าตามข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือข่าวบนโซเชียลเนาะคือเป็นปัญหาสังคมอ่ะไม่ใช่ปัญหาแค่ในบ้านตัวเองอย่างเดียวอ่ะแต่เป็นปัญหาที่ออกไปนอกบ้านด้วยนะคะ ก็สรรเสริญพระเจ้าเนาะหวังว่า ครอบครัวของพระเจ้าจะได้รับการปกป้องดูแลเนาะแม้ว่าคือ ก็เป็นประสบการณ์ตรงเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่สามารถดูแลทุกอย่างได้แบบ 100% ตาเราไม่ใช่สับปะรดเนาะ เราอาจจะไม่สามารถควบคุมหรือแก้ไขปัญหาต่างๆได้แต่พระเจ้าทรงช่วยเหลือเราจริงๆสรรเสริญพระองค์นะคะ ทีนี้นะคะจากข้อคัมภีร์ที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะสุภาษิตบทที่19ข้อ14เนี่ย เวอร์ชันล่าสุดก็คือพระคัมภีร์2011เนี่ยนะคะใช้คำว่าฉลาด แต่ถ้าเกิดเราไปอ่านเวอร์ชันอมตะธรรมเขาใช้คำว่าสุขุม ซึ่ง ในความคาดหวังของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงคาดหวังให้เราเป็นคนที่เหมือนอ่อนสุภาพและมีสติปัญญา ซึ่งในพระคัมภีร์ถ้าเกิดเป็นพระคัมภีร์ใหม่ก็จะมีเรื่องของไวในการฟัง ช้าในการพูดช้าในการโกรธอ่อนสุภาพมีเมตตาอะไรพวกนี้นะคะก็รู้สึกว่าโอ้ ถ้าโดยกำลังมนุษย์ <laughs> สอบตกแน่ๆแต่ว่าเราก็พึ่งพาพระเจ้าแล้วก็รู้สึกว่าจะต้องเรียนรู้ไปทุกๆวันนะคะก็หวังว่าเราทุกคนก็ได้รับการสร้างเช่นนั้นไม่ใช่แค่ผู้หญิงหรือไม่ใช่แค่คนที่เป็นภรรยาเท่านั้นแต่ว่าทุกๆคนก็จะได้รับการสร้างแล้วก็จะเป็นคนฉลาดในสายพระเนตรพระเจ้าเอเมนไหมคะเอเมนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่า ในพระคัมภีร์เนี่ยก็ คือเราอาจจะรู้สึกว่าพระคัมภีร์ถูกเขียนใน วัฒนธรรมที่ผู้ชายเป็นใหญ่เนาะเขาก็สนใจเรื่องชีวิตของผู้ชายเรื่องการนำการให้ผู้ชายเป็นผู้นำในครอบครัวในสังคมแต่พระคัมภีร์ไม่ได้มองข้ามความสำคัญของผู้หญิงเลย พระคัมภีร์พูดว่าภรรยาที่ดีเป็นมงกุฎของสามีเอเมนไหมคะ สามีทุกคนมีมงกุฎอยู่ใช่ไหมคะ อยู่ในสุภาษิต 12 ข้อ 4 นะคะ คนที่พบภรรยาก็พบของดีและได้รับความโปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะเป็นภรรยาที่นำความโปรดปรานจากพระเจ้าไปสู่สามีเรา เอเมนไหมคะ อันนั้นก็คือสุภาษิตบทที่ 18 ข้อ 22 นะคะ และสุดท้ายเป็นข้อสุดท้ายที่อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 31 บอกว่าสตรีที่ยำเกรงพระเจ้าเป็นที่จะได้รับการยกย่องสรรเสริญ เราไม่ได้สนใจเรื่องการยกย่องสรรเสริญเนาะ แต่ว่าเราสนใจเรื่องการยำเกรงพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเราก็ควรจะยำเกรงพระเจ้าเสมอ เอเมนไหมคะ สุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นข้อคิดสำหรับทุกคนก็คือ ไม่มีคู่สามีภรรยาคู่ใด หรือไม่มีมนุษย์คนใดหรอกที่จะไปถึงมาตรฐานอันสูงส่งและดีเลิศในการใช้ชีวิตได้ เว้นแต่จะเป็นคนที่วางใจเชื่อฟังและเคารพรักในพระเยซูอย่างแท้จริง เอเมนคะ คือ ทำตัวดีมันก็ดีแหละ แต่ว่า มันไม่มีทางไปถึงมาตรฐานนั้นได้ อันนี้เราต้องยอมรับถึงข้อจำกัดของมนุษย์นะคะ เอเมน ก็อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่า ได้รับมานะคะ ก็หวังว่าเราทุกคนก็ได้รับการสร้างในพระเยซูนะคะ เอเมน เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระเจ้าซึ่งเป็นคู่มือแห่งชีวิต ขอให้เราได้เรียนรู้และพึ่งพาพระองค์ ไม่ใช่คู่มือที่เราจะทำด้วยกำลังของตัวเอง แต่ว่าเป็นคู่มือที่เราจำเป็นที่จะต้องเดินกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกๆวันพระเจ้าค่ะ เราต้องการพระผู้ช่วย พระผู้ช่วยให้รอด ขอพระองค์ทรงโปรดเป็นผู้นั้นในชีวิตของเราเสมอ ขอพระองค์ทรงให้พระวจนะเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนว่าเรายังขาดตกบกพร่องอะไร และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ที่ช่วยให้เราสามารถถวายเกียรติพระเจ้าได้มากขึ้น ให้เราเป็นพรแก่สังคม ให้เราได้ถวายเกียรติพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมของการมีครอบครัวด้วย เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะ ก็ในช่วงเวลาต่อไปเราก็จะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ